ควงแขนกันมาเลย โอ้ยเลิศมากลูกสาว โพสท่าหนึ่งท่าจึ๊บโพสท่าหนึ่งท่าเอ้ยอ่าไปทางโน้นอีกโพสท่าอีกหนึ่งท่าเอ้ยเอ้ยอ่ามาตรงกลางโพสอีกหนึ่งท่าตรงกลางโพสอีกหนึ่งท่าตรงกลางจ้ะเออโอเคค่ะอ่ามาเริ่มเริ่มเจนทางแล้วปสองเริ่มเจนทางแล้วอ่าชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงพัชรพรชมเขาค่ะ เด็กชายวงศมิสมจิต
สมจิตครับคุณรู้แค่นี้แหละลูกอ่าหนูแต่งตัวเป็นอะไรคะวันนี้สองคน
นางเงือกค่ะ สมุทรครับ
อ่านางเงือกแม่คนละแม่กับคนละคนละพ่อละแม่มันละลูกละลูกมาเลยด้วยกันเลย <laughs> เป็นงงๆเนาะเออโอเคอันนี้มีอะไร present ไหมคะมีอะไร present ไหมอยากอยากอะไรแบบเรียกคะแนนจากท่านผู้ชมไหมคะมีท่าไหมเอาสักท่าไหมอ่าคุณครูบอกว่าอยากเต้นเพลงหนึ่งค่ะเพลงอะไรเพลงอะไรลูกเพลงอะไรที่เต้นอยู่ในห้องบ่อยๆนี่เรียกคะแนนเนี่ยเห็นไหมกรรมการนั่งดูอยู่นู่นเพลงใน TikTok พออานะฮักฮักฮักน้องกันเลยมักมักมักเฮ้ยแล้วทำไมอนุบาลกับปหนึ่งไม่ได้เต้นล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมีรอบรอบเต้นโชว์อีกรอบหนึ่งขวัญใจมหาชนเออขึ้นไปบนเวทีก่อนเดี๋ยวเราค่อยเต้นแข่งกันใครเด่นสุดคนนั้นจะได้